เราเนี่ยอยากจะได้ภาพสวยๆกลับบ้านเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะคะ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับสังเกตนะผมจะหิ้วขาตั้งกล้องมาด้วยเพื่อให้ภาพสวยงามเนี่ยเราจะไม่ไม่ค่อยใช้แฟลชกันพอไม่ใช้แฟลชเราจะใช้ shutter speed ที่ค่อนข้างช้าพอใช้ช้าปั๊บเราก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องอ่า
แล้วเราไม่ต้องใช้กล้องเหรอคะแล้วเราไม่ต้องใช้กล้องเหรอคะ
เอาแต่ขามาแล้วเอารูปกลับบ้านได้ไง
ใช่ครับ
ก็ต้องมีกล้องสิเออไอ้กล้องนี้ต้องเอามาแน่นอน
ต้องมีกล้องด้วย ผมเลยมีคำถามกันครับอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากได้คนสวยๆกลับบ้านเนี่ยมันต้องทำยังไงครับอาจารย์
ใช่ ก็แค่ลากนี้ลากกลับบ้านไปไงคะ
โอ้
โอ้โห
อาจารย์ครับน้องเขาอนุญาตแล้วงั้นผมไปก่อนนะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเรายังถ่ายรายการอยู่
ลากกลับมา น่าชอบมากเลยเขาบอกว่ามีที่คาดผมมาเขียนว่ารักพ่อที่เป็นสีเหลืองๆแล้วข้างบนเนี้ยน่ารักเนาะ
อ่าตอนนี้แต่ละคนก็จะถูกสวมเขากันหมดนะครับแต่ตอนนี้เขาเดียวกันคือเขารักพ่องั้นไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงไป
อันนั้นเลยแล้วเลยเข้าไปหาเขาเลย ใส่แว่น ลองใส่ได้ปะคะ สวยไหมคะ ยิงพลุกันอยู่
แล้วด้านหลังครับด้านหลังมีการยิงพลุครับเฉลิมพระเกียรติด้วยโอ้ยสวยงามมาก
สวยมาก อาจารย์คะอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคในการตั้งขากล้องไหมอะคะ
นี่ครับกางขาใช่ไหม
อ๋อ
เอกกางขาหน่อยสิ
นั่นเองครับ อันนี้ต้องถามว่าจะให้กลางวันหรือกลางคืนครับอาจารย์ถ้ากลางคืนเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ถ้ากลางวันจะอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกางกางขาให้นะ จะเริ่มต้นกางเราจะกางจาก ตัวนอกสุดนะครับกางนอกสุดนะครับ
ครับ
อ้าวทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าเอาอย่างนี้สมมุติผมกางจากตัวในนะ ตัวนอกเราต้องเอื้อมมือไปกางอะไรใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อเพื่อความสะดวก
ถูกไหมแล้วก็เทคนิคการวางนะพอกางสามขาปั๊บเนี่ยนะครับ สองขา ที่อยู่ใกล้ตัวเราจะต้องถ่างออกนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราวางอย่างนี้เมื่อไหร่ปั๊บ
อ่าใช่ครับอาจารย์
มันจะ
นะเราก็จะติด
อ๋อ
นะครับติดอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย
ไม่
เวลาเราวางอย่างนี้เนี่ยเวลาเราวางกล้องปั๊บเนี่ยเกิด ผลักไปข้างหน้าโอกาสล้มจะน้อยกว่าใช่ไหมเพราะฝั่งนี้ล้มมาทางนี้
อ๋อ
เพราะอันนี้มันมีสอง
อ๋
โดนเราถูกนะฮะ
ขา
อ
โอเคเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี quick release อยู่นะฮะเปิดออกมามีเพจ
คืออะไรคะแล้วเพจอยู่ตรงไหนอะคะ
ครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเพจอยู่นะเราเปิดเพจมาอันนี้นะครับไอเพจเนี่ยก็จะหมุนเข้าไปที่บริเวณด้านล่างของกล้องนะซึ่งมัน
อ๋อ
ครับ
มีรูรับอยู่แล้วนะฮะเสียบที่ขาตั้งกล้องมันก็จะเป็น quick release กดปั๊บ มันก็เด้ง
แล้วก็ล็อกใช่ไหมคะ
อ่ามันก็เด้งละเด้งแล้วก็ล็อกนะครับ
อ๋อมันจะเด้งกลับมาเองเลยอ๋อ
เวลาเราเกิดอยากจะถ่ายภาพในขณะที่ถือถ่ายเราก็แค่ปลด
แล้วก็ถือขึ้นมาเลย
แล้วก็ถือถ่ายถ่ายเสร็จปั๊บจะใช้ขาก็
วางแล้วก็อ่ามันก็จะล็อก
วางเลยถ่ายได้เลย
อ๋อ
เอง
ทีนี้ถ้าเราสูงไม่พอก็ปรับนะขึ้นไปอีก
อันนี้ขาตั้งกล้องกับกล้องอะสูงพอแล้วครับแต่รู้สึกเหมือนน้องนีน่าจะสูงไม่พอครับอาจารย์
โอ๊ย
อันนี้จะตั้งอันนี้จะ
พี่เอก พี่พี่เอกก็สูงไม่พอ
Oh, honey, honey, you my candy girl, and you got me wanting you. Oh.
โอเค เดี๋ยวเราจะใช้สายลั่นชัตเตอร์
ทำไมล่ะครับอาจารย์
คือปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้ shutter speed ช้า
ครับ
ทีนี้การที่เราจะกดชัตเตอร์ตรงนี้เนี่ยถ้ามือเราไม่นิ่งพอกดแล้วมันอาจจะไหวได้
อ๋ออาจจะทำให้กล้องมันสั่นได้ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้สายลั่นชัตเตอร์นะครับสายลั่นชัตเตอร์นะ
อ๋อ
อ๋อกดกับตัวนี้เลยป่ะคะ
เราก็มีสายลั่นนะครับเสียบเข้าไป
กดอย่างนี้เลยมันก็จะถ่าย
เนี่ยมันก็ถ่ายละ
อ่าอ่าอ่าอ๋ออ๋อ
ก็ถ่ายละนะ
ง่ายๆแค่นี้อ๋อ
นะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่มีสายรัดชัตเตอร์ที่เป็นรีโมทด้วยเป็น wireless อ่าผมก็แค่ตั้งให้รหัสสองตัวนี้ตรงกันนะแล้วผมก็ไปตั้งเสียบไว้ข้างบนหัวใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันเกะกะ
อ๋อครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการปรับกล้องกันคือเนื่องจากว่าเราต้องการถ่ายภาพวิวกลางคืนเนี่ย
ครับ
shutter speed ช้าส่วนใหญ่เราก็จะถามว่าจะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า อ่าใช่ครับ
ทีนี้หลักการง่ายๆคือเรา speed เนี่ยเราปล่อยให้กล้องมันทำงานเพราะฉะนั้นผมจะใช้โหมดเปลี่ยนเป็นโหมด เอ วี โหมด เอ วี คือโหมดที่เราตั้งรูรับแสงด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับทีนี้ตั้งรูรับแสงเท่าไหร่
อ่านั่นแหละครับอีกเป็นอีกหนึ่งปัญหาครับ
วิธีง่ายๆก็คือว่าเนื่องจากว่าเรามีขาตั้งกล้องแล้วเพราะฉะนั้น shutter speed ช้าเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรละเพราะมันนิ่ง
เพราะว่ามันไม่สั่นอ่านิ่งแล้วโอเคครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดรูรับแสงที่ค่อนข้างเล็กเพื่อให้ชัดลึกพอเปิด เอ วี ครับเรามาดูที่หลังกล้องตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ เอฟ ยี่สิบสอง ซึ่งเล็กที่สุดของเขานะครับอ่านะครับ
อ๋อ อ๋อนี่คือเล็กที่สุดครับ F F ยี่สิบสองครับ
อ่า แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่เราใช้ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยรูรับแสงเล็กเนี่ย ดวงไฟที่เป็นดวงไฟเป็นดวงดวงเนี่ยมันจะกลายเป็นประกายแฉก
อ๋อมันจะเป็นการเป็นคล้ายๆดาวกระจายสี
อ๋อเหมือนแบบ
อ่านะครับ
เป็นแขกแขกขึ้นมา
เหมือนที่เขาแต่งแต่งกันปะ
อ่านะครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวผมจะลองดูนะทีนี้เดี๋ยวผมจะยกกล้องขึ้นสูงแล้วนะ
ครับ
อ่าโอเคผมตั้งยี่สิบสองเรียบร้อยแล้วพอเราเปิด เอฟ ยี่สิบสอง เห็นไหมฮะเปิดเอฟยี่สิบสองเสร็จแล้วนะครับเนื่องจาก
F ยี่สิบสองครับ
ไอ เอส โอ เนี่ยปกติเราตั้งเป็น auto อยู่ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเป็น ไอ เอส โอ ประมาณสักร้อยเพื่อจะได้ให้มีความละเอียดที่สูงนะครับไม่เกิด
ครับ
noise เลยอ่าตั้งอ่าอันนี้เราตั้งสองร้อยนะครับ
ครับ
สองร้อย เสร็จแล้วตอนนี้สองร้อยแล้วนะครับแล้ว เอฟ ยี่สิบสองละ
อ่าโอเค
ทีนี้เราก็จะถ่ายละแล้วก็เงยซะหน่อยนะครับจัด compose ภาพซะหน่อยนะครับ
ครับจัดองค์ประกอบให้เรียบร้อย
อ่าพร้อมแล้วผมจะลั่นชัตเตอร์แล้วนะ เดี๋ยวรอนะครับอย่าไปขยับมัน ตอนนี้ชัตเตอร์เปิดละ นะมันกำลังรับแสงเข้ามาอยู่แต่ใช้ ใช้ความเร็วชัตเตอร์ช้าถึงสิบห้าวินาทีด้วยกัน
สิบห้าวินาทีก็คือโอ้เปิดค้างไว้สิบห้าวิแล้วค่อยปิดลงมาโอ้โหนะครับตอนนี้ห้ามหายใจแรงครับท่านผู้ชมก็อย่าหายใจแรงโอเค
อ่ะเรียบร้อยละ ได้รั่วมาแล้วนะ สังเกตไหมดวงไฟ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นประกายเป็นแฉกมาเลยโอ้
นะ เป็นประกายเลย
เออสวยดีครับ
ทุกดวงเลยเป็นประกายหมด
ใช่ครับทุกดวงเลยต้องบอกว่าตั้งแต่ดวงที่ใกล้ที่สุดจนไปถึงไกลที่สุดเนี่ยก็จะมีประกายมีแฉกเยอะแยะมากมายสวยงามมากเลยครับ
มีรายละเอียดมีแบบ อ่า
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story